Freedom is a dusty road heading to a highway. Californian skyway. Freedom's where we wanna stay. Suddenly a summer breeze breaks a misty morning. There's a new day dawning. We better be on our way. So love me, love my dog. We live the road too long to break up. Love me, live my life, and travel through this land. I can be the friend I promised that before I started. So love me, love my dog, if you can.
ไงบ้างลูก หายยังคะ นี่ไง ต้นเหลว หายแล้วเนาะ เดี๋ยวแม่มารับนะ เออ เนาะ โอเค อีกสัก10 วันเหรอลูก เนาะ เออ เดี๋ยวแม่มารับ เก่งแล้ว เก่ง เยี่ยม เยี่ยม เก่งมาก เก่ง เออ ดูดิ แข็งแรงแล้ว นะ กินข้าวเยอะๆ กินข้าวเยอะๆ นะ กินข้าวเยอะๆ เดี๋ยวส่งบุญให้ หายไวๆ ลูกนะ เอ้ย เจ๊คุยเก่งแล้วเราอะ อะ คุยเก่งแล้ว คุยได้ คุย แม่ คุยได้ คุยได้แล้ว เออ ดีมากลูก เก่ง เก่งมาก อย่าขยับ อย่าขยับ อย่าขยับเยอะ อย่าขยับเยอะ เออ ค่ะ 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 ไปนอน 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 ไปนอนนะ ไปนอน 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 เออ คิดถึง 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 เออ คิดถึง อ่ะ คิดถึง คิดถึงจ้า โอ้ คิดถึง โอเค หมาอึดตายยาก 2025 ค่ะเราอะ สามรอบแล้ว <laughs> ฮะ เออ รัก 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 เออ รัก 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 เออ รัก รัก เดี๋ยวหายแล้ว เดี๋ยวหายแล้ว หมอบอกเก่งแล้ว เออ หายแล้ว อ่ะ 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 เออ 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 เดี๋ยวส่งบุญให้เยอะๆ ส่งบุญให้เยอะๆ ใช้บุญเปลืองนะเราเนี่ยฮะ ใช้เวรใช้กรรมก็เยอะด้วยนะเราเนี่ย โอเคนะ นอนนะ เออ ไปนอนไป ไปนอนได้ นอนได้ ไปนอนได้ เนี่ยให้น้ำเกลือเนี่ย เออ ให้น้ำเกลือ ให้น้ำเกลือหายไวเลยนะ หายไว ไปแล้วนะ แม่ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ยังคอ บ๊ายบาย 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 รักนะคะ เออ เออ โอเค แม่ จ้า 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 หายแล้ว หายแล้ว ต้นหลิวหายแล้ว แล้วอย่าดื้ออีกนะ ค่ะ หายแล้ว หายแน่นอนเลย เออ หายแล้ว มาคุย มาคุย เออ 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 ไปนอน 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 ไป ไปนอน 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 ไป ไปนอน นอน ไปนอนจะได้หายเลยไว เออ แม่ไปทำงานนะ แม่ไปทำงาน ถ้าบอกแม่ไปทำงานรู้เรื่องนะ ค่ะ แม่ไปทำงาน ไป พักผ่อน พักผ่อนค่ะ ไป นะ